เมตานิวครบสดทุกข่าว
Pananchita แบรนด์ชั้นนำสำหรับคนไทยเปิดฟลอร์ต้อนรับเหล่าตัวแทนหลายร้อยคน เพื่อร่วมฉลองครบรอบ หก ปี Pananchita Celebrating Six Anniversary and New Product Launching โดยบอสสาวคนเก่งคุณหน่อย Pananchita อัครทรัพย์ธาดา ได้เนรมิตห้องนครรังสิตบอลรูม โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพฟิวเจอร์พาร์ครังสิตให้เป็นฟลอร์แห่งความสุขกับปาร์ตี้ที่เป็นกันเอง ซึ่งนำทีมโดยพรีเซนเตอร์ซุปตาร์อย่างอั้มพัชราภาและเอศุภชัย รวมไปถึงเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่อย่างเป้ยปานวาด และมินิคอนเสิร์ตเจิดจรัสสนั่นไปทั่วทุ่งรังสิตไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าวราหะ อุ้มทวีพร จากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์และพ่อบีมกวี ที่พาพิธีน้องพีร่วมปาร์ตี้ส่งต่อความสุขที่พร้อมจะก้าวสู่ปีที่เจ็ด
ก็วันนี้เรามาฉลอง หก ปีอะนะคะ แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ด ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่อ้ำ พี่เอ พี่ธัญญา พี่อ้น พี่เอก พี่เป๊กนะคะ แล้วก็พี่เป้ย คือพี่ๆทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของ Pananchita ค่ะ ที่แบบทำให้เราได้แบบมั่นคงมาถึงวันนี้ ประทับใจลูกค้านะคะที่ให้การตอบรับแล้วก็สนับสนุนเราในทุกๆผลิตภัณฑ์เลย เราก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดยิ่งๆขึ้นไปค่ะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวแล้วค่ะ แล้วกำลังจะเปิดใหม่อีกประมาณ เจ็ด ตัวเลยค่ะ การตลาดเหรอ เราก็แบบ
ลุยอย่างต่อเนื่องจะมีซุปซุปตาตัวแม่มาเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนเดิม
ลุยก็ลุยแบบ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หน่อยก็ฝากแบรนด์ Pananchita ไว้ในอ้อมใจของคนไทยด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ มีคุณภาพของไทยมีอยู่จริงค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว